มิว ศุภศิษฏ์กับเส้นทางสายบันเทิง 11 ปีกว่าจะดังเปรี้ยงปร้างโกอินเตอร์ระดับเอเชีย โด่งดังจากการเล่นซีรีส์ TharnType The Series เกลียดรักมาเป็นที่รักกันซะดีๆสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตมิว ศุภศิษฏ์ที่อยู่ในวงการมานาน 11 ปี ผ่านความผิดหวังจากการทดสอบบทครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่เคยทิ้งความฝันที่อยากจะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง และเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวเพิ่งจะประกาศบทบาทใหม่ในฐานะศิลปินนักร้อง พร้อมออกซิงเกิลที่ 2 ในเพลงนั้นนาได้รับผลตอบรับเกินความคาดหมาย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากทำมานาน เกือบจะถอดใจ แต่ก็ทำออกมาได้สำเร็จ เพราะอยากจะตอบแทนแฟนคลับ แถมตอนนี้ยังคว้าตำแหน่งว่าที่ด็อกเตอร์ป้ายแดงอีกด้วย เจ้าตัวได้เปิดใจว่าสำหรับปริญญาใบนี้เพื่อครอบครัว ผมเรียนวิศวะตรีโทและเอกเลย เรียนวิศวะอุตสาหการ แต่ช่วงนี้เน้นมาในที่วงการมากกว่า เพราะปริญญาเอกพวกวิชาเรียนที่บังคับ ผมก็เรียนใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ทำ thesis ถามว่าทำไมมองถึงขั้นด็อกเตอร์ เจ้าตัวบอกว่าที่บ้านอยากให้เรียนตั้งแต่ปริญญาโทแล้ว จริงๆผมรู้สึกว่าหยุดแค่ตรีก็ได้ แต่ว่าเป็นความฝันที่บ้าน แล้วก็เป็นความหวังของครอบครัว และผมก็รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรตอบแทนเขาสำหรับงานในวงการบันเทิงก็เริ่มตั้งแต่ชั้นม.6 ประมาณ 10-11 ปีที่แล้ว เริ่มต้นจากการแคสโฆษณา ผิดหวังมากกว่าสมหวัง แคส100กว่างาน แต่กลับได้แค่งานเดียว ยอมรับมีท้อเหมือนกัน พอรู้สึกว่าอยากทำ แต่ก็ทำได้น้อย แล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที แต่ก็ไม่เคยละทิ้งความพยายาม จุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้เราเด้งขึ้นมา จนทำให้เราเป็นที่รู้จักในวงการมากขึ้น แล้วมีแฟนคลับติดตามมากมายเลยก็คือ การมาเล่นซีรีส์วายคู่กับน้องกลัฟ คือของผมไม่ได้ดังขึ้นมาชั่วข้ามคืน แต่เป็นการค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ มันทำให้ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราสร้างสะพาน ค่อยๆมั่นคงไปเรื่อยๆ แต่ตอนท้ายของซีรีส์คือช่วงเวลาที่ทำให้รู้จักแฟนๆเพิ่มมากขึ้นจริงๆ ให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็น ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับเรา